กราบสวัสดีงามๆจากสาวเมืองลมพูจ้า มื้อนี้พามาเก็บลูกบวย เดี๋ยว อ่ะ เฮ็ดอันนี้มานำ น้ำพริกหวาน ลูกบวยกำลังอันเฮิมๆนี่ล่ะจ้ากำลังแซ่บ กินกับน้ำพริกหวานพอดีเนาะเฮิมๆต้น กินอยู่ใต้ต้นมันเลย เอานี่มาพร้อมค่ะน้ำมาล้าง ไปเก็บก่อน ก่อนอื่นก็ไปเก็บบักบวยก่อน จ้า โอ้ตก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  บาดนี้มาเด้อ ไผอยู่แถวนี้ก็มากินน้ำข่อย มันเป็นฮ้อนๆมันเป็น มาลึกเงือกงักไหม คุณนะได้หมักบวยมา ได้หมักอันนี้มานำ ลูกพลัม เฮิมเฮิม สมแขวสมปาก น้ำมาล้างน้ำจ้ะ อันนี้แม่นลูกบวยค่ะหมากอันภาษาฝรั่งเพิ่นเอิ้นหมากอาบิโก อาบิโก มันกำลังเฮิมมันสิเป็นอันส้มๆ ผสมแห้งคือบักม่วงเฮิมล่ะค่ะ คักอีหลี กำลังง่วงนอนบางนึง แก่ได้ดีเลยทีเดียวว่ะ อุ้ยคำยังไง กล้องคอยกันนี่ก็ได้ ใส่กระตา บ้างไปทั้งตักนี่ล่ะ ย่านทุกเจ้าบ่เห็นน้ำย่านพี่น้องบ่เห็นน้ำ โอ้ยเผ็ดบักพริก บักพริกผงกับขัวไม่ขัวหมู่บ้าน บักพริกที่ปลูกแต่ปีกายนี่ละเก็บใส่อันเก็บตากแห้งใส่ตู้แข็งไว้ ก็แล้วออกมาขัว เพราะว่าหยัง เพราะว่าของปีนี้กำลังเป็นดอก ก็สิเก็บของปีใหม่ของเก่าก็เอามาขัวเนาะเฮ็ดพริกป่น บัดนี้ของใหม่เฮาเก็บของใหม่ๆเฮาก็เก็บตากแห้งไว้ให้กิน โอ้โอ้แซ่บ ครับ แซ่บหลายแซ่บคักแซ่บเนี่ยอยากมาแต่โดนแล้วสม ลูกบวยค่ะ อุ้ยใบหมากนี่ เอามันบอนถ้าสุกมันเหิม อันหมากมันบ่งามเพราะว่ามันเป็นอัน อยู่สวนหลังบ้านปลูกไว้ตามธรรมชาติค่ะ บ่ได้ฉีดยาบ่ได้อัน บ่ได้ใส่สาร หมากพลัม ตรงเลียงตรงเลียงแนะนำอันพริก กินได้มันนำเลยคือบักข้อ คือบักท่านบานเท่าไหม ปาด สมคักสมแน่พี่น้อง เอาวิตามินซีให้ร่างกาย บ่ต้องไปซื้ออันเป็นเม็ดอันมากินให้มันอันเสียเงิน กินในสวนเฮาเนี่ยธรรมชาติเนาะ โอ้ยน้ำพริกกะปิข่อยก็แซ่บหลาย กะมา กินส้มแล้วเฮาก็เว้า เรื่องสุขภาพต่อเนาะ อัน ก็บ่ลื่นเก่าดอก ย่าข่อยเลาก็เป็นอยู่คือเก่าหั่นล่ะ มื้อเช้านี่โทรหาก็ว่า มื้อนี้ปวดขาว่าซั่นได้กินมอร์ฟีนว่าซั่น ปวดหัวเข่า เพราะว่าหมอสิให้มอร์ฟีนอัดเม็ดมาไว้หมอก็บอกว่าคันเจ้าปวดเจ้าจั่งกินจั่งซี้นะ บ่ให้กินอัน พร่ำเพรื่อให้กินแต่เวลาปวด สิเป็นมอร์ฟีนอัดเม็ด มื้อเช้านี่โทรมาก็เลยว่าโอ๊ยมื้อนี้ฉันปวดขา ปวดหัวเข่าเป็น ยืนรีดผ้าว่าซั่น ก็บ่ได้รีดโดนเด้ว่าซั่นรีดเสื้อได้สามตัวนี่ล่ะว่าซั่น ซ้ำรีดเสื้อสามตัวก็สิเท่าใดก็สิประมาณ ฮอดบ่ฮอด5 นาทีดอกเนาะ เต็มที่ก็สิ7-8 นาที ระหว่าง5 ถึง 10 นาทีเนี่ยเนาะเสื้อสามตัวเพราะว่าเป็นเสื้อ อันเป็นเสื้อเชิ้ตให้ผัวเพิ่น บ่แม่นผ้ายืดเป็นเสื้อเชิ้ตมันก็ต้องได้รีด นานหน่อยนึง รีดเสื้อเชิ้ตให้ปู่ ว่ายืนรีดเสื้อได้สามตัวปวดขาว่าซั่น ได้กินมอร์ฟีนไปเม็ดนึงว่าซั่นมื้อนี้ ข้อยก็เลยโทรไปด่า ข้อยเลยว่า อันมอร์ฟีนบ่แม่นยารักษาเด้อ มันแม่นยาแก้ปวดซื่อๆ สิเฮ็ดจั่งใด ฉันหมอก็สั่งไว้ว่าให้กินได้แต่มอร์ฟีน คันปวดจึงกิน คันบ่ปวดก็บ่กินพะนะ อัน มันการรักษาแบบใด อันหมอเขาคือบ่เอาลาวไปตรวจว่าเป็นนำพยาธิ เป็นนำเชื้อโรค มันหาบ่มีซั่นติ จั่งว่าข้อยงงอยู่ มันหาบ่มีซั่นติ แนวตรวจว่า อันฉีดวัคซีนแล้วมันเป็นจั่งใดจั่งใด แต่ว่าธรรมดาเรื่องฉีดวัคซีนนี่เขาก็บ่ได้บังคับ แต่เฮาก็เต็มใจไปฉีดเองเนาะ อาจสิเป็นไปได้ว่านางบ่ค่อยกินน้ำนำ ก็คือที่เจ้าว่านั่นล่ะค่ะ นางบ่ค่อยกินน้ำ เพราะว่าหมอเขาให้อันนั้นแหมมากิน ให้น้ำบักนัดแหม หมอสั่งให้กินน้ำผลไม้ ให้เลือกเอาระหว่างน้ำส้มกับน้ำบักนัดสิเอาหยัง ตัวลาวเลยเลือกเอาน้ำบักนัด ให้กินมื้อละอัน 200 มิลลิลิตร มันก็บ่พอลิตรเด้เนาะ บาดนี้ ส่ำน้ำบักอันนี่ซื่อๆ มันคือสิรักษาได้ ส่ำน้ำส้มซื่อๆ มันสิรักษาการกล้ามเนื้อได้อยู่บ่ แต่ว่าที่แน่ๆ ข้อยคิดว่า บ่ว่าอยู่เมืองฝรั่งเมืองไทยเนาะ อยู่เมืองฝรั่งธรรมดาเขาก็ผู้ใดเขาก็เว้าว่า อันผู้ใดเป็นป่วยๆ นั่นน่ะ เป็นหยังมาเขาก็เอาโควิดใส่โลดว่าซั่น เขาว่า คน อันนี้เขาเจ้าเว้า คนป่วยผู้เฒ่าน่ะ ประมาณว่าบ่อยากรักษาบ่ผู้เฒ่า ข้อยก็บ่เข้าใจ ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้ามา ธรรมดาแล้วจรรยาบรรณของแพทย์เนาะ แม่นเฒ่าแม่นหนุ่มเพิ่นก็สิรักษาเด้ แต่ว่าคือว่าล่ะว่าคนมันอยากเว้า เฮาก็ห้ามปากคนบ่ได้ อันนี้คือข้อยหูยินมา แล้วข้อยก็มาเห็นกับตาก็คือย่าข้อยนี่ล่ะ เป็นโควิด อันก็เพียงแต่วัดไข้วัดหยังซื่อๆ บ่ ข้อยบ่เห็นเอาไปรักษา คืออยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยคือให้ว่ากินยา ให้ไปเอ็กซเรย์ปอด ให้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ ตามเบิ่งข่าวเบิ่งหยัง พวกดารงดาราติดโควิดอยู่เมืองไทยหั้นเนาะ คือเห็นเขาเจ้าไปนอนอยู่โรงบอกโรงบาล อันนี้อยู่เมืองฝรั่งนี่บ่ได้ให้ไปโรงบาลเด้ เป็นโควิดให้อยู่บ้าน ให้กินแต่พารา คันปวดก็จั่งกิน คันบ่ปวดก็บ่ต้องกิน หมอเพิ่นว่าฮากก็ดีแล้ว มันสิได้ออกมาเบิดว่าซั่น เอา มันออกมาเบิดจั่งใด สิบ่ตายก่อนติ คนฮากมันก็เมื่อยก็เพลีย ข้อยก็เลยอุกใจจักสิว่าจั่งใด หรือแม่นมันเป็นนำสุขภาพผู้เฒ่า มันบ่มีแนวสิมาต้านก็บ่จักเด้เนาะ คือว่าล่ะ 80 ปีแล้ว ลาวก็เว้าอยู่ ตายก็ค่อยตายเท่าตัว 80 ปีแล้วว่าซั่น <laughs> ก็จักสิว่าจั่งใด ก็อีตนก็อีตนอยู่ สำคัญคือว่ามันทรมานก่อนตายนี่แหละเนาะจ้ะ ความตายผู้ใดก็บ่ย้านดอก ย้านแต่ทรมานก่อนสิตายนี่แหละ แม่นบ่ ที่เจ้าว่า แปดหมากเก็บมากินจนว่าสิเบิดละหมากสุดท้ายแล้ว บาดนี้ ลาวก็บ่เว้าว่าจั่งใดดอกว่า นางก็ว่าแต่หมอให้ไปสแกนแอว นัดหมออันสแกนบ่ทันได้ นัดหมอสแกนประมาณอาทิตย์หน้า หานัดซ้ายนัดขวาแล้วมันอยู่ไกล ผัวก็อายุ 81 ปีแล้ว ขับรถไปบ่ได้อะหั่น ข้อยก็สิได้ อาทิตย์หน้าก็สิได้ขึ้นไปหานางล่ะ ข้อยก็เลยว่า เออ ไปนัดมื้อสแกนได้มื้อใดก็จั่งโทรมาบอก ก็สิได้เตรียมตัวขึ้นไป จากบ้านข้อยไปหาบ้านนางก็ ข้อยอยู่ชายแดน อยู่ภาคใต้ฝรั่งเศส บ้านนางน่ะอยู่ชายแดนเบลเยียม บ้านข้อยนี่อยู่ภาคใต้สุดเลยค่ะ แถวเมืองมักไซพี้แหม คันแม่นไปข้อยก็สิได้ไปขี่รถไฟอยู่มักไซไปปารีส ต่อจากปารีสไปเหนือพุ้นแหละ อยู่ใกล้ๆ เบลเยียมพุ้นละบ้านนาง คันแม่นข้อยขึ้นไป มาเด้อจ้า มากินหมากบวย กินบวยกับน้ำพริกสิจ้า เอ้า กับ รอเบิ่งอาการลาวเนาะจ้า เป็นนำวัคซีนคือเป็นนำหยังก็รอเบิ่งอาการ แต่ว่า วัคซีนเนี่ย ตัว Pfizer นี่ข้อยไปฉีดมา กับ อาการล่อแร่อยู่เด้ ข้อยไปฉีดเข็มแรกก็แขนไข่อยู่จั่งซี้ เข็มที่สองเดือนหน้า ต้นเดือนนี่ละ อีก 4-5 มื้อนี่ละ จั่งเจอกันเข็มที่สอง เดี๋ยวสิมาเล่าอาการเข็มที่สองสู่ฟังเนาะค่ะ เอา มื้อนี้ก็เว้าสาธยายยายห่าง บ่ล่ำบ่ลา บ่มีหยังดอก ที่แน่ๆก็คือว่า มาชวนพี่ชวนน้องกินอันส้มกินแซว เพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกาย เอา คำสุดท้ายเราก็ล่ำลากันไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ